ส่วนชุดที่
เออผมจะมาแนะนำเซิร์ฟ
วินานแล้วทีนี้ทีมงานเป็นยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ย เดี๋ยวผมให้ดูเซิร์ฟนะครับ
เรียกว่าพร้อมไม่ช่วยตัวเองไม่ไหว
นี่ครับ
เบื้องหลังทีมงานกับเพลงล็อก
เซิร์ฟวันพีซ
ร้องจริงเสียงจริงพอไหวหรือเปล่าแฟนๆตัดสินกันดูนะคะ
โอ้โอ้โอ้
แต่ความยากสุดๆในเพลงนี้จากร้องเพลงเปลี่ยนโหมดมาร้องเพลงนี้มานองเอ๊ะเพลงก็ไม่ได้
ครับ นี่คือตัวละครผมนะครับ
ร้องเพลงได้
เซิร์ฟวันพีซผมจะให้ดูนะครับมีอะไรบ้างมีร้านช็อป จะมีอะไรครับ เออ ก็มีของแล้วก็ เอ้ย องค์รักชาย อันนี้ช็อปเน่าเลยครับ ไม่ต้องดู ช็อปเน่า โอ้โห นี่ก็ของครับ นี่ โอ้โห ถ้าเกิด หาผงเงินแดงก็เติมห้าสิบก็ได้แล้วนะครับ นี่ครับ เออ แล้วต่อไปครับ ร้านต่อไปก็คือร้านแจกของนะ เอ้ย ไม่ใช่ครับ เป็นร้าน แวบไปที่ไหนก็ได้นะครับ โอ้โห มันน่าแวบมาก แต่ ดูต่อไปนะครับ <coughs> นี่ก็คือร้าน นี่ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ร้านแจกของนะครับ เยอะเลย โอ้โห เยอะ เยอะมาก เยอะก็ต้องกด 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 กด กดแล้วก็ใส่ นี่ เราก็ให้ดูกรงลงโทษนะครับ เอ้า มีคนหนึ่งแล้วครับ โอ้โห โดน เอ้า ออกไปแล้วครับ ไม่ทันละ อันนี้สำหรับ อันหนึ่ง
มีนะคะ พอคุณผู้ชมได้ฟังแล้วเนี่ยนักแสดงทุกคนก็ดีใจค่ะที่ขายแฟนๆให้กลับมาอย่างดีนะคะ
อันนี้ก็ที่ลงโทษแบบหนึ่งครับ สำหรับคนเกรียนนะครับ
ดีที่สุดต่อไปก็เรื่อยๆ
นี่ครับ
กิจกรรมดีๆแบบนี้
ไม่ผ่านก็ไปเอนเดอร์แล้วไม่มีทางกลับมาได้
กันเรื่อยๆนะคะ
โห โหดร้ายที่สุด
วันพรุ่งนี้
และนี่ก็คือ ของแจกนะครับ
ให้กันแบบจุใจทั้งรายการ
นี่นะครับ ผมจะโด้ของเขามาละ เปิดไม่ได้ อือหือ ขอทิ้งของสักนิดหน่อยได้ไหมครับ เอ้าไม่ทันแล้ว
รามปียัง
โอเคสิครับ ก็เหมือนเดิม อันนี้ก็ นั่นก็ที่เวลนะครับ อยากได้กดได้เยอะกว่านี้ครับ เป็น เยี่ยม อันนี้ก็วันก็เป็น โจมตีครับ โอ้โห อัพอย่างไม่ต้องห่วง เอ้ย ตอนนี้ก็แบบใหม่นะครับ จริงๆมันไม่เป็นอย่างนี้นะครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่วงที่สองของช่องเจ็ดสีนะคะนี้เป็นทันข่าวในพระราชสำนัก
โอ้โห แล้วเซิร์ฟเปลี่ยนใหม่มากครับ
ราชสยามกุฎราชกุมารทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
โอ้ ไปดีกว่าครับ
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตนวรชายา
เฮ้ยลืม ระบบเซิร์ฟก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
สัตว์เลี้ยง
พระสมเด็จ สุโขทัย
อันนี้เต็มเงินอัตโนมัติ แต่งระบบแต่งงาน
เรือพระองค์เจ้าชีมังกรรัศมีเทพ
เฮ้ย เฮ้ย เจ้าของ เฮ้ย เจ้าของผม
พระเจ้า
เฮ้ย เจ้าของ เจ้าของ เฮ้ย ว่าไง
วันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองร้อยพระสงฆ์สิบ
โอ้โห ลูกพี่ผมนะครับ
จากนั้นทรงถวายสังฆทานและทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์และทรงหมากทักษิโณทก
เฮ้ย โอ้ลูกพี่ผมอยู่ตรงนี้
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตนวรชายาประสูติเมื่อวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อทรงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
โอ้โห นี่มัน เซ็ตเพชรทุกวันนี่เหรอ
ครั้นยังมีพระดำริให้จัดทำโครงการสายรักแห่งครอบครัว
อันนี้ก็คือคลิกขวาเพื่อจะไปเพื่อ
ด้วยการ ครอบครัวที่อบอุ่นเป็นรากฐานในการพัฒนา
ไปที่ที่ต้องการ
และส่งเสริมสังคมไทยให้รุ่งเรืองก้าวสู่ในอนาคต
นี้ คลิกขวา
จากนั้นทรงจัดโครงการโครงงานสืบสานภาษาสายรักแห่งครอบครัว
คลิกขวา คลิกขวาไม่ไป ไม่ไปให้
ด้วยคนสามวัยคือวัยเด็กวัยทำงานและวัยผู้สูงอายุมีกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวนอกจากนี้ยังทรงศึกษาหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่
ว่าไงครับ อือหือ
เก้าสิบสอง ในฐานะทรงดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองเวชศาสตร์ครอบครัว
ต้องเดินตามคนนี้นะครับ
โครงการพระราชดำริเพื่อนำมาพัฒนาความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานให้เหสมสอดคล้องกับสถานการณ์และสภาพแวดล้อม
ไป ต้องขอซื้อสักหน่อย นี่ก็ของแจก
เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรี
ไม่ทันแล้ว
ทรงปล่อยช้างโคหาง
ไม่ไม่ทันแล้ว
ที่กรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัชเวชายา โดยพระราชทานไฟที่รางวัล
เราต้องรอหัวหน้าเรานะครับ
เข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ
เร็วๆสิครับ
และกรมปศุสัตว์จะนำไปให้ความช่วยเหลือแก่นายปรีชานามวิเศษเกษตรกรอำเภอควนลังของตรังเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตและใช้แรงงานภายใต้หลักเกณฑ์ของโครงการ
โอ้ ผมมาได้ไปต่อเรื่อยๆ โอ้ท่านั้นเดี๋ยวผมมานะครับ
โอกาสนี้ทรงปล่อยนกกระจอกหัวโขนจำนวนสี่สิบสามตัว ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
เดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมมาแป๊บเดียว
จากนั้นทรงปล่อยปลาณท่าน้ำพระองค์หนึ่งร้อยสี่สิบสามตัว
เดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวนะครับ
รวมทั้งทรงปล่อยพันธุ์ปลาไทยเก้าชนิด ที่กรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย
โอ้ย
ได้แก่ปลาตะเพียนขาว
โอ้โห
ปลาตะเพียนทอง ปลาแห้วช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากาดำ ปลาจิ้งจก ปลาหมอ ปลากราว และปลาบึก
โอ้โห
รวม สามแสนเก้าหมื่น ตัว
อันดับเนี่ยนะครับ มันคืออะไรอ่ะ อ่านเองครับ
หลังจากทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเสร็จแล้วพระราชทานพระ
แล้วก็ ดองแห่ดองแห่ ดองแห่ดองแห่
โรงเรียน หน่วยราชการในพระองค์
มายากลครับอืออืออือ
พระสิริสิริรัตน์ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจุฬาลงกรณ์พระมหาเทพนักเรียนอนุบาล
อืออืออือ กอง
สี่
กองหลังมองหน้าละ
โดยเฉพาะ
ตีตี ตีตี
พระองค์เจ้าศรีรัช
เออ
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติณหน้าพระตำหนักใหญ่วังสุโขทัย
ไม่มีไม่มีไม่มีก็ตายไม่มีก็ตาย
นี้
ไม่มีก็
ทางสถานพระราชวังดุสิต
ตายตายเอ้า
มีหน่วยงานต่างๆนำไปชำแหละถวายแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัชเวชายา
เฮ้ยของหายชิบหายแล้ว อะไรหายเดี๋ยวค่อย
พระนคร
รู้กัน
อาทิปลา
อะไรกันเนี่ยทะเลาะอะไรกันโอ้ย
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เล่น เล่นเล่นธนูเหรอ
ตามพระที่ทรงรักษาพระองค์
หัดเล่นธนูเหรอ
และเจ้าหน้าที่สถานี
ทางนี้ตามไปด้วยโอ้โห เล่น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 ไฟโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะเลย อันนี้คือเมืองบอสนะครับ เมืองบอส ที่เอาไว้ชมกันเยอะเยอะ เยอะ เยอะ เยอะเยอะมาก อืม อืม อืมอืม อุ้ยเอามาเลย ขึ้นขึ้นแล้วก็ตี
รวมทั้งสายใยของชุมชน
ไฟพวกนี้ไม่ต้องกลัว
เข้มแข็งยั่งยืน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
ไม่ต้องกลัว
รีเสด็จพระราช
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เวลาสิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้สมเด็จ
โอ้ยค้างค้างค้างครับ
บรมราชกุมารี
ค้างค้างยาแมงมุม
โอกาสพระราช
ค้างยาแมงมุม
พระราชโอกาสเข้าแก่รายการทรงสอบดุริ รักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจทักษิณแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททรงเฝ้าทูลกระหม่อมถวายประกาศนียบัตรและหมวกคณาธิบดีบัตรโดยเฝ้าตรงหน้า
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้ยกลับดีกว่า โอ้ ย ปึ๊บ
Business Center Gallery และองค์การบริหารสำนักงาน
ตามด้วย
Business Center ซึ่งสถาบันบัณฑิตบริหาร
อันนี้ก็
ไทยจัดตั้งขึ้นในโอกาสที่สถาบันได้รับการยกย่องจากองค์การคุณภาพ
นะครับ ปึ๊บ แล้วผมก็แค่แนะนำแค่นี้ก่อนนะครับ
จาก The Association to Advance Quality
บ๊ายบายเราเจอกัน
of Business หรือ เอ โอ
เซิร์ฟเวอร์ใหม่